ไทบ้านเพิ่นบ่ว่าติว่าปลูกข่าแล้วข่าจั่งซี้สิไปขายไส
ก็ว่าอยู่ค่ะ คนไทบ้านเพิ่นก็บ่ บ่ว่านำประสาข่า ส่วนมากสิว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
ประสาข่าปลูกอิหยังหลายแท้ เรือนไผก็มีจั่งซี้นะค่ะ บ้านไผก็มี บ้านไผก็มี เขาจะไปซื้อกินอิหยังกะด้อ แต่ว่าลองถือไปเบิ่งแล้วในตลาด
ครับ
ไป เคยไปตลาดครั้งหนึ่ง ก็บ่ได้เอาไปหลายดอกค่ะ เข่งหนึ่ง แค่ลองมื้อแรก
ครับ
ยังบ่ทันลงรถอยู่ ลูกค้าเห็น อุ๊ย ข่าอิหยังคือลำใหญ่แท้ แย่งกันคือเบิดคานั้นเลย เท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้ไปอีกเลย <chuckles>
หมดเลยทีแรก
เบิดเลยค่ะ
รู้สึกดีใจว่าพี่ได้ขายแบบนั้น
ก็ดีใจอยู่ค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ กลับไปนี่ล่ะสิไปขยายเพิ่มจั่งซี้นะค่ะ สับหน่อมาขายอีกเท่าเดียวนี้ลูกค้าก็ยังต้องการพันธุ์อยู่
ครับ อื
ก็เลยยังบ่ทันได้สับหน่อได้อีกอยู่
ม
แปลงนั้นว่าสิเฮ็ดสับหน่อค่ะ
<chuckles>
แปลงข้าง
ครับ
จักสิได้สับบ่ <chuckles>
กะลูกค้ามาสิเอาพันธุ์ไปปลูก
แม่นค่ะเมตรครึ่ง
พี่เคยวัดบ่ว่ามันสูงเท่าใด
เออ เคยวัดอยู่ค่ะ มันได้สี่เมตรครึ่งอะ
สี่เมตรครึ่ง
ค่ะ แม่น พู้นล่ะ ปลายกล้วยพู้นแหล้ว มันสูงสูงร้อยหกสิบ
พี่สูงเท่าใดนี่ ร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมเบิ่งครับนี่ว่าเราสูงร้อยหกสิบ
<chuckles>
บักข่าที่สูงเท่าใดนั่น
ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิได้ขายดอกค่ะ ปลูกแค่ว่า เออ ถ้ามีกิน ถ้ามีกินแล้วก็ เออ ถ้าคิดว่าเย็บผ้าเย็บหยังบ่ได้เนาะค่ะ ก็เผื่อว่า เออ ได้เก็บหน่อไปขายแซมกับพวกผักสวนครัวอิหยังจั่งซี้ค่ะ ค่ะ พอปลูกได้ ปลูกไปปลูกมาลูกค้าเห็น เพิ่นผ่านไปผ่านมาเนาะ ลูกค้าเห็นก็เลยแบบ เอ้า สนใจว่าข่าอิหยังคือต้นใหญ่แท้ ให้ไปปลูกเฮ็ดแนวแหน่ เพิ่นว่านะค่ะ
ครับ
เลย เอ่อ แบ่งต้นพันธุ์ให้เพิ่นไปปลูก พอแบ่งต้นพันธุ์ไปปลูกแล้วก็เลยว่า โอ้ ข่ามันแสดงว่ามีคนอยากได้หลาย ก็เลยต้องขยายออกซี้นะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเก็บหน่อไปขาย สับหน่อ ปีแรกก็ยังสับหน่ออยู่ค่ะ
ครับ
ลองสับหน่อเบิ่งก็การตอบรับดีแรง
อื
<chuckles> ก็เลยเป็นที่มาแบบต้องขยายเพิ่มจั่งซี้นะค่ะ
ม ขยายเพิ่ม ที่แรกเรานี่กะว่าเราสิสับหน่อขาย บัดนี้เอาไปมาก็เลยบ่ได้ขายหน่อ
ช่วงนี้บ่ได้ขายเลย หน่อนี่แบบบ่ได้ขายเลย
ก็คือได้ขายกอเลย
ค่ะ
ตอนนี้ อ่า อยู่สวนเรานี่จำหน่ายที่กอละจักบาทครับ
เอ่อ จะกอประมาณนี้ก็จะประมาณหนึ่งพันบาท
กอละหนึ่งพันบาทประมาณนี้
แม่นมีใหญ่กว่านี้อยู่ พันห้าร้อยบาท เพิ่นเอาไปแล้ว หลายกออยู่ค่ะ
พันห้าร้อยบาท
มันจะมีกอใหญ่กว่านี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ จอยค่ะ อยู่บ้านดงจันทู ตำบลคำสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ
ตอนนี้พี่จอยปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่
ค่ะ แม่นค่ะ ข่าเกษตรแดงใหญ่
ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับคุณพี่ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ
ปลูกมานี่เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
โอ้ เข้าปีที่สี่แล้ว
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ ก็ได้มาปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับผม
อืม ตอนแรกก็เฮ็ด เอ่อ พืชผักสวนครัวเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลย เอ่อ ปลูกข่าค่ะ ตอนแรกก็มีข่าน้อย ข่าเกษตรแดงน้อยค่ะ
ครับ
ก็ปลูกข่า ก็เก็บมาเบิ่ง เก็บมา ลางเทื่อเอาไปขายเนาะค่ะ หน่อน้อยน้อย หน่อละบาท
ครับ
ลางเทื่อก็บ่ได้หน่อละบาทดอกมันน้อย ก็เลยเข้าไปเบิ่งใน YouTube ว่า เอ่อ เผื่อมันมีข่าอิหยังที่มัน ใหญ่กว่านี้บ่ มันแซ่บกว่านี้บ่ บังเอิญไปเห็นข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะ ก็เลยแบบ เอ่อ ได้ตัวนี้ล่ะ ก็เลยมาลงไว้สวนลองเบิ่งค่ะ ตอนแรก
ครับ เริ่มต้นที่แรกเนี่ยเฮาปลูกหลายบ่ครับ
ปลูก ยี่สิบ หลุมค่ะ
ยี่สิบหลุม สั่งมาจากบาทครับที่แรก
สั่งมาหนึ่งพันบาทค่ะ
ยี่สิบหลุม
ค่ะ
บัดนี้พอขยายแล้วเป็นจั่งใดครับบัดนี้
ขยายตอนแรกก็ ปีแรกก็จาก ยี่สิบ หลุมก็ขยายมาได้เกือบ สองร้อย หลุมอยู่ค่ะ
ป๊าด
ค่ะ
จากยี่สิบหลุมนี่เฮาของเฮานี่แหละขยายไปเรื่อยๆเอง
แม่นค่ะ แล้วก็ยังบ่ทันได้กอใหญ่แรง ก็เริ่มแบบแบ่งแบ่งแบ่งออกเรื่อยเรื่อยอะ
ครับ
แบ่งเพื่อจะให้มันเต็มสวนเร็วเร็ว ในปีที่สองที่สามนี่ก็เริ่ม เริ่มหลายค่ะ เริ่มหลาย
ณปัจจุบันตอนนี้ปลูกในพื้นที่ทั้งหมดจักไร่แล้วครับตอนนี้จัก
ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ มันปลูกอยู่ประมาณหกแปลงไหมค่ะแปลงละแปลงละสามร้อยหลุมค่ะ
หกแปลง
แต่ว่ามันก็ขายเบิดไปเบิดไปแหน่แล้ว ตอนนี้มันก็เหลืออยู่แค่ เอ่อ อีกสามสี่แปลง
ปลูกยากบ่ครับข่าเกษตรแดงใหญ่
ปลูกบ่ยากค่ะ ก็ปลูกคือข่าทั่วไปธรรมดา หรือว่าปลูกคล้ายคล้ายกับพวกกล้วย พวกผักสวนครัวต่างต่างซี้ค่ะ
ปลูกตั้งแต่เราลงหลุมไปนี่พี่ ใช้เวลาโดนบ่จั่งสิได้ใหญ่เท่าท่านผู้ชมเห็นนี่
ถ้าส่ำนี้บ่คะ ก็จะเข้าขวบปีอะค่ะ
พี่ แล้ว แล้วตอนนี้ข่านี่เฮ็ดรายได้ให้เราได้หลายปานใดแล้วพี่
ข่าบ่คะ ข่าตอนนี้ก็จะเป็นรายได้หลักหลักอยู่ค่ะ ปกติก็เฮ็ดฝรั่ง ก็เฮ็ดต้นพันธุ์ขาย
ครับ
ก็ ก็ว่าโอเคอยู่ พอไปได้ พอ พอมีกินมีใช้นะค่ะ ก็บ่ได้ถึงกับว่าร่ำรวยเนาะค่ะ
ครับ
แต่พอมาเฮ็ดข่าก็ เอ่อ พอได้ พอได้จับได้ ได้ใช้อยู่ค่ะ ปลูกข่าก็ง่ายก็จริงเดะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจเขา คือพรวนดินนี่อย่าให้ขาดเดะค่ะ
ครับ
แล้วน้ำนี่ก็บ่แม่นว่าดินแห้งจนแตกระแหงจั่งมาปล่อยใส่ก็บ่แม่น
ครับ
ค่ะ ต้องเบิ่งดินว่า เออ ไอ้ ถ้าดินอยู่ตรงนี้มันจะชุ่มเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะโอเคอยู่ แต่ถ้าหลังจากกายไปนั้นมันก็แข็งคือกัน เราก็ต้อง
อืม
เพิ่มน้ำตลอด แล้วก็ฝุ่น ฝุ่นขี้วัวค่ะ
ครับ
เราก็ต้องใส่ ใส่ทีก็ใส่หลายอยู่แกลบค่ะ
อืม
ใส่แกลบ แล้วก็หญ้า สำคัญหญ้าแหมค่ะ
ครับ
ถ้าเราปล่อยให้หญ้าขึ้นรกจั่งซี้เขาก็บ่เจริญเติบโตปานใด
เขาก็บ่มักคือกัน มักเป็นแปลนนี่เนาะ
แม่น
งามเนาะพี่เวลา
ค่ะ
อั่น คนมาเยี่ยมชมสวนเป็นใดเพิ่นว้าวบ่
เพิ่นก็ โอ้ บ่อยากกลับ มา
<laughs>
โอ๊ย อยากปูเสื่อนอนอยู่นี่เดะ เพิ่นว่าบ่อยากทันอยากเมือจั่งซี้นะ <chuckles>
ครับเพราะว่านอกจากข่านี่สิกินได้แล้วนี่ยังสิเป็นประดับได้เดะเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันพันธุ์ใหญ่เนี่ยเอาไปปลูกนี่เป็นสิ่งที่จุดน่าสนใจนะว่าข่าอิหยังมันคือใหญ่แท้
ค่ะ
ศัตรูพืชอิหยังมีบ่พี่
น้อยคักค่ะ น้อยแรง ส่วนมากก็จะเป็นหนอนกอก็บ่หลายค่ะ ต้นละ เอ๊ย กอละต้นสองต้นแค่นั้น เราตัดออกแล้วก็แล้วค่ะ
ระยะห่างในการปลูกเท่าใดครับพี่
เอ่อ พี่จะปลูกเมตรสามสิบคูณเมตรห้าสิบค่ะ แต่ให้ดีก็เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่ง
ก็พออืม
หรือไม่ก็คูณสองเมตรไปเลยก็ได้
คือแล้วแต่พื้นที่
เพราะว่ามันกอใหญ่ แม่น
มันกอใหญ่แตกพุ่มออกใหญ่เนาะ
แม่น ถ้าว่าเราเอาไว้โดนกว่านี้มันก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก แทบจะบ่มีทางย่างเลยล่ะนี่
กอหนึ่งนี่เขา เราสามารถเอาหน่อได้หลายปานใดพี่
เรายิ่งสับมันยิ่งแตกแหมค่ะ
แฮ่งสับแฮ่งแตก
แม่น อัน อันนี้เราบ่ได้สับมันเลยคือมันบ่แตก แต่ว่าถ้ากอใดที่เราสับหน่อดู๋ดู๋นี่ มันจะแตกหลายอีหลี
แฮ่งสับแฮ่งแตกเลยว่าซั่นเถาะ
แม่นค่ะ
ว่าแต่เราหมั่นสับ
แม่นยิ่งแต่งออกค่ะ
บะ
แต่งต้นแก่แก่จั่งซี้ออก เพิ่นแฮ่งแตกคือจั่งเพิ่นย้านเพิ่นตายนี่ล่ะ
อันข่าเกษตรแดงใหญ่นี่พี่มันใหญ่ด้วยตัวของมันเองบ่หรือว่าพี่มีใส่ปุ๋ยอิหยังพิเศษ
มันใส่โดยสายพันธุ์มันก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะค่ะแต่ถ้าบางคนเอาไปบ่ได้ดูแลหยังเขา
ครับ
ปล่อยปละละเลยจั่งซี้ เขาก็บ่ได้ใหญ่ขนาดนี้เดะค่ะ บางคนซื้อไปสองปียังบ่ทันได้ขายอยู่ก็มี
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าทำไมมันไม่โต ทำไมมันไม่โตน่ะค่ะ
ครับ
<chuckles>
พี่มีวิธีบอกคนที่ว่าสิซื้อไปแล้วไปปลูก มีวิธีจั่งใดให้มันใหญ่ส่ำท่วมหัวแบบนี้พี่
ค่ะ ก่อนอื่นก็ตอนแรกอะเนาะ ระบบน้ำ ต้องมีระบบน้ำค่ะเพราะว่าถ้าอิหยังก็ตามที่มันขาดน้ำแล้วมันก็จะบ่เฮ็ดให้
ครับ
อั่น พืชผักเจริญเติบโตได้เนาะ
อืม
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องมีปุ๋ยคอกล่ะ ข่าเขาจะมักปุ๋ยคอก ถ้าเคมีเขาจะบ่มักปานใดดอกค่ะ ข่าถ้าช่วงฝนนี่ยิ่งห้ามใส่เลย
ครับ
เคมีนี่คือใบจะไหม้เลย
พี่รดน้ำดู๋บ่ครับนี่
อันนี้อาทิตย์ละครั้งค่ะ อาทิตย์หนึ่งมาปล่อยน้ำให้ทีหนึ่งซี้นะค่ะ
แสดงว่ามันก็บ่ได้รดน้ำดู๋ตั่วคั่นน่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเราปล่อยแบบระบบแบบชุ่มเลยค่ะ
บัดนี้พี่ ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้พันธุ์ข่านี่เนาะ เอาไปแล้วนี่กอหนึ่งนี่สามารถขยายได้จักหลุมพี่
เอ่อ ถ้ากอหนึ่งอย่างพันหนึ่งนี่ก็ขยายได้สามสิบหลุมค่ะ
สามสิบหลุม
ค่ะ
ต่อหนึ่งกอ ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตร รับชมข่าเกษตรแดงใหญ่แล้ว อยากได้พันธุ์ไปปลูกอยู่เฮียนนี่สามารถติดต่อได้ช่องทางใดนะครับพี่
ค่ะ ก็โทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์โทรก็
ครับ
ศูนย์แปดสาม ค่ะ เจ็ดเจ็ดเก้า สามเจ็ดแปดหนึ่ง หรือ
แล้วก็พี่มีเพจบ่
ค่ะ มีเพจค่ะ เพจสวนเกษตรเจ๊จอย แล้วก็เฟซบุ๊กเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเฟซบุ๊กก็จะเป็นแดนดินถิ่นภูไทค่ะ สาวสกลนคร
ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากขอเข้ามาเยี่ยมชมอยู่สวนพี่เนี่ย สามารถเดินทางมาได้ที่ใดครับผม
ที่บ้านดงจันทู ตำบลคำสะอาดค่ะ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
ครับ หรือปักปักหมุด
ค่ะ
จี พี เอส มาเลย
ค่ะ ปักหมุดมาบอกว่าสวนฝรั่งไส้แดงสกลนครค่ะ
อืม แสดงพี่เฮ็ดหลายอย่าง
แม่นค่ะ มีข่า มีฝรั่งค่ะ หลักหลักก็มีกล้วย มีผสมผสานค่ะ มีครบเบิดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าก็ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นได้สามสี่ปีเนาะค่ะ ก็ตาม ตามระยะเวลาค่ะ